นะคะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้มาชมรถลำดับที่ สิบหก สิบหก ค่ะ ตามรายการ Honda Accord ตัว อี แอล ค่ะ ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเอ็ด เลย เครื่องพันห้ากับเกียร์ออโต้ CVT แพนเคและมี Auto Safety Car Plus ค่ะ ราคาคันนี้เปิดประมูลที่ เจ็ดแสน บาท
หนึ่งท่าน
ขอบคุณค่ะลานประมูลเปิดราคาราคาซื้อต่อตามราคาเลยค่ะเจ็ดแสนบาทที่ลานประมูลซื้อต่อก็ได้เจ็ดแสนสองประเป็นสี่พันหกพันแปดพันที่ลานประมูลค่ะเจ็ดแสนแปดพันราคาตอนนี้ซื้อต่อเจ็ดแสนแปดพันหนึ่งหมื่นเป็นราคาเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นบาทซื้อต่อเยอะค่ะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันอะไรเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันหกพันที่ลานประมูลค่ะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันที่ลานประมูลตรงกลางเจ็ดหนึ่งแปดแปดศูนย์เป็นราคาเจ็ดสองศูนย์เป็นราคาเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันเป็นราคาเจ็ดสองสี่ค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันซื้อต่อก็เป็นราคาเลยค่ะหกพันราคาอะไรค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดแสนแปดสามศูนย์เป็นราคาเจ็ดแสนสามหมื่นบาทซื้อต่อตามราคาเลยค่ะเจ็ดสามสองราคาตอนนี้ค่ะเจ็ดสามสี่หกพันที่ลานประมูลเจ็ดสามแปดเป็นราคาเจ็ดสามแปดราคาตอนนี้ค่ะเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทสองพันเป็นราคาเจ็ดสี่สองที่ลานประมูลเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งสี่พันราคาออนไลน์เจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันเป็นเจ็ดสิบแปดเป็นราคาเจ็ดสี่แปดตรงกลางห้าศูนย์ด้านบนเลยค่ะห้าสองค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันราคาตอนนี้ซื้อต่อตามราคาได้เจ็ดห้าสี่เป็นราคาเจ็ดห้าสี่ตรงกลางค่ะเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันหกพันออนไลน์ซื้อต่อเยอะค่ะแปดพันหกศูนย์หกสองค่ะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันตรงกลางค่ะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันซื้อต่อตามราคาเลยค่ะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันเป็นราคาเจ็ดหกสี่ราคาตอนนี้ค่ะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกพันแปดพันที่ลานค่ะเจ็ดหกแปดเจ็ดศูนย์ให้ลานค่ะเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทตรงกลางค่ะเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทสองพันสี่พันที่ลานประมูลค่ะเจ็ดเจ็ดหกรับเป็นราคาเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดพันที่ลานประมูลตรงกลางค่ะเจ็ดเจ็ดแปดราคาตอนนี้ค่ะซื้อต่อกับบิราคามาใหม่เลยค่ะเจ็ดเจ็ดแปดแปดศูนย์มาแล้วค่ะเจ็ดสามแปดหมื่นบาทเจ็ดแปดสองด้านนี้ค่ะเจ็ดแปดสี่ที่ลานประมูลนะเจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันที่ลานประมูลด้านบนเลยค่ะหกพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะแปดพันนะคะเจ็ดแปดแปดเก้าศูนย์ให้ลานตรงกลางนะคะเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทที่ลานประมูลตรงกลางค่ะเจ็ดเก้าสองรับเปลี่ยนราคาซื้อต่อยกใหม่เลยเจ็ดเก้าสองเก้าสี่ราคาตอนนี้ค่ะเจ็ดเก้าสี่ราคาเปลี่ยนราคาเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันรับเปลี่ยนราคาเจ็ดเก้าแปดที่ลานประมูลค่ะอีกสมัยไหมคะซื้อต่อตามราคาได้เจ็ดเก้าแปดเจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งแปดแสนบาทมาแล้วค่ะเพิ่งงานซื้อต่อยกค่ะแปดแสนแปดแสนบาทสองพันที่ลานค่ะแปดแสนสองพันแปดแสนสองพันนับหนึ่งแปดแสนสองพันนับสองสี่พันราคาอะไรซื้อต่อยกค่ะแปดแสนสี่พันนับหนึ่งหกพันที่ลานประมูลนะคะแปดแสนหกพันนับหนึ่งแปดแสนหกพันนับสองแปดพันราคาออนไลน์แปดแสนแปดพันนับหนึ่งแปดแสนแปดพันนับสองแปดแสนแปดพันบาทที่สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าแปดแสนหนึ่งหมื่นรับเป็นราคาแปดแสนหนึ่งหมื่นบาทแปดหนึ่งสองออนไลน์ค่ะแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทที่สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าแปดหนึ่งสี่ที่ลานประมูลแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทลานประมูลซื้อต่อก็ได้แปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันออนไลน์ซื้อต่อเยอะค่ะแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งแปดแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองแปดหนึ่งแปดสองศูนย์สองพันที่ลานค่ะแปดสองสองราคาตอนนี้แปดแสนสองหมื่นสี่พันออนไลน์ค่ะแปดแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งแปดแสนสองหมื่นสี่พันนับสองแปดแสนสองหมื่นสี่พันหกพันที่ลานประมูลแปดแสนสองหมื่นหกพันนับหนึ่งแปดแสนสองหมื่นหกพันนับสองแปดแสนสองหมื่นหกพันบาทลานประมูลแปดสองแปดรับเป็นราคาแปดสองแปดแปดแสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่งแปดแสนสองหมื่นแปดพันนับสองแปดแสนสามหมื่นบาทแปดแสนสามพันนับหนึ่งแปดแสนสามพันนับสองแปดแสนสามหมื่นบาทลานประมูลแปดสองสองออนไลน์แปดแสนสามหมื่นสองพันนับหนึ่งแปดแสนสามหมื่นสองพันนับสองแปดแสนสามหมื่นสองพันบาทที่ออนไลน์แปดแสนสามหมื่นสองพันบาทนับสามขายค่ะ
หนึ่ง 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 นับสอง นับหนึ่ง หนึ่ง นับสอง หนึ่ง สอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง หนึ่ง นับสอง นับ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 หนึ่ง นับสอง แปดแสนสามหมื่นสองพันสามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า แปดแสนสามหมื่นสองพันที่ออนไลน์ประมูลได้กับคุณนะคะสิบ